ครับพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่เราได้ใช้เวลาด้วยกันเป็นเวลาที่คุ้มค่าที่สุดพระคัมภีร์บอกว่าเวลาที่คุ้มค่าที่สุดคือเวลาที่เราได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้านะครับแม้ว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ตามนะครับแต่ว่าในค่ำคืนวันนี้เนี่ย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเติมเต็มล้นใน หัวใจของเราให้เต็มไปด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดีและเรามีกำลังใหม่ในการติดตามพระเจ้าทุกๆวันนะครับขอบคุณทีมงานนะครับสำหรับการแบ่งปันสำหรับการดำเนินรายการนะสำหรับการนำอธิษฐานนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราได้เข้ามานะครับสำหรับการ เติมเต็มกำลังให้กับตัวท่านเองนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับอยากจะนำพี่น้องอธิษฐาน ขอพรและก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ในการพักผ่อนหลับนอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ให้เราได้ร่วมใจการอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าใน วันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้อยู่ร่วมกัน โดยพระวิญญาณโดยการทรงนำของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนวันนี้ที่เราทั้งหลายได้รับพระพรพระคุณและกำลังเราขอบพระคุณพระองค์ข้าแต่พระเจ้าและขอพระองค์อวยพร พี่น้องทุกบ้านทุกครอบครัวในการดำเนินชีวิตในการ ทำธุรกิจในการเงินในสุขภาพร่างกายในการงานพระเจ้าและในค่ำคืนวันนี้เราขอสันติสุขความชื่นชมยินดีความรักจากพระเจ้าที่จะอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ในการที่เขาจะพักผ่อนหลับนอนในสันติสุขของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนวันนี้ขอทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ทรงโปรดล้อมรอบผู้ชอบธรรมของพระองค์ให้เราหลับตาลงในสันติสุขและเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับกำลังใหม่ในพระองค์พระเจ้า ลูกขอฝากมอบชีวิตของพี่น้องทุกคนเอาไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ จึงขออธิษฐานขอบพระคุณและอวยพรทุกคนในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับและเราพบกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ขอพี่น้องเตรียมใจสำหรับวันอาทิตย์ด้วยนะครับพี่น้องอวยพรซึ่งกันและกันนะครับแล้ว ค่อยๆทยอยออกจากไลฟ์สดนะครับแล้วเราพบกันวันอาทิตย์ขอพระเจ้าอวยพรครับ